รีวิว
รองเท้า
Peak ISO God กล่องสวย
ราคาดี จบ
ซื้อ
ซื้อเลย
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับเอก
อ่าน
วันนี้รีวิวครับผม
เฮ้ยกล่องสวย
วันนี้ไม่ใช่รองเท้าบาสเนี่ย
รองเท้าอะไรอ่ะ
แต่มันแบบ limited มีเรื่องราวผมเลยอยากเอามารีวิวให้น้องๆได้ดูกัน
ได้
นะครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่าน้องๆ 100%
ครับ
แม่ง100 คนเลย100ใน 100เลยต้องรู้จัก
จริงป่ะ
illslick
อ่า
รู้จักไหม
เป็นดารา นักร้อง
ไม่ใช่เนี่ยเขาเป็นนักกวี
เอาเป็นนักกวีเหรอเอาตาแตว
เป็นนักร้องครับผมแนวแรป
อ่า แรป
แต่ว่าเขามีเสน่ห์เรื่องของการแต่งคำ wording
อ่า
เขาเลยแบบโอ้โหเป็นนักร้องที่แบบเรียกได้ว่าเป็นนักกวี
ตอนเด็กดู NBA เหมือนชะตามันถูกขีดเงี้ยเหรอ
อันนี้ยังไม่ถึงขั้น
อ๋อยังยัง
อันนี้เรายังไม่ถึงขั้นนะครับซึ่งถามเฮ้ยศิลปินไทยแบบเนี้ย
อืม
collab กับรองเท้าแบรนด์ระดับโลกเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ใช่
เรียกได้ว่าไม่มีถ้าไม่เห็น
เรายังไม่ค่อยเจอนะ
ถ้าไม่เจอครับแต่จริงๆแล้วอ่ะของพี่อิวของเราเนี่ย
เออ
illslick เนี่ย
ครับ
เขาเคย collab กับ Peak มาแล้วครั้งหนึ่ง
เออ
ครั้งแรกเนี่ยเป็นรองเท้าบาสครับแต่ครั้งเนี้ยมาในรองเท้าที่เรียกว่าเป็น
ครับ
sneaker
อ่า
หรือรองเท้าสายแฟชั่น
ไลฟ์สไตล์เลย
ซึ่งผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะให้ดูกล่อง
ครับ ขอดูขอดู
ก่อน
เฮ้ยกล่องสวยจริงอ่ะ
คือแบบมันไม่ใช่กล่องรองเท้าแบบทั่วๆไปอ่ะก็มีการดีไซน์การวาดตัวการ์ตูนขึ้นมาซึ่งแบบดูดีอ่ะ ดูสวยมากเลย
อ่า อ่า
นะครับเนี่ยให้ดู
เท่มากแค่กล่องก็เท่แล้วอ่ะ
กัน ข้าวซึ่งรุ่นเนี้ยพี่อิวก็จะแต่งเพลงไว้ด้วยเข้ากับเพลงเข้ากับรองเท้าเป็นซีรีส์เดียวกัน
ครับ อ่า
ซึ่งจะใช้คำว่า iso god
ซื้อรองเท้าได้เพลง
ไม่ใช่เพลงดูฟรีเลยเขาปล่อยใน
อ๋อเพลงดูฟรี
YouTube ไปหาดูเอานะครับอ่ะเปิดมามีเนี่ย
โอเค
illslick
โหเท่ว่ะ
อย่างเท่บอกเลยโหแม่งแบบเด็กๆแม่
เหมือนแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกเลยอ่ะ
งคลั่งไคล้อ่ะ
อ่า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 
คลั่งไคล้มากเอารองเท้าไปดู ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไซส์พี่เอกเหรอ
ไซส์ผมอะ
โคตรเบา
46 12 US
เดี๋ยว คือมันเบาจนแบบ เบาเบา
เบาเบา
ความรู้สึกแรกคือเบาเบา
ใช่ ราคาอยู่ที่ ประมาณ 3,500 ราวๆเนี้ยแต่ไซส์ใหญ่ big size มันจะบวกหน่อย
ครับ
นะผมจำราคาไม่ได้ประมาณนี้ 3,500 นะครับซึ่งตัวนี้บอกแล้วว่ามันไม่ใช่รองเท้าบาส
โอ้โห อ่ะ
แต่ illslick นี่เขาเล่นบาสนะ
ครับ
เล่นเก่งเลยแหละแล้วก็ชอบรองเท้าบาสชอบบาสเกตบอล
ครับ
มาแบบแนวแบบ soul street ไม่ใช่นี่ล็อก
อ๋อนี่เหรอ
นี่ล็อกมึงไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเนี่ย <laughs> นะครับก็ออกมาเป็น Peak ISO God ตัวนี้นะครับอ่ะให้ดูกันแบบ
อ่ะ
slow motion ก่อนแอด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 สวย
โห แอดแอดเลยนะ
แอดแอดเลย
ต้องหยอดน้ำมันหน่อย
คาราบาวหรือเปล่าแอดไม่ใช่
โอ้สวยสวยมาก
นะครับซึ่งอ่ะเรามาดูกันนะครับซึ่งดีไซน์เนี่ยผมมองว่าเนี่ย base ของรองเท้าเนี่ยการดีไซน์มันได้กลิ่นอายแบบ
อืมอืม
Air Force One
โคตรเหมือน
นะครับแล้วแบบเป็นทรง high ที่มีสายรัดอ่ะ
เออ
คือสายรัดตรงนี้ถ้าไม่มีรุ่นนี้จบเลยนะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบใส่แล้วมันสวยมากมีเสน่ห์มาก
เหรอ มันเท่ตรงนี้แหละ
มันเท่ตรงนี้แหละ
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นวัยรุ่นยุค 80 คือรุ่นเราอะ
ครับ
สมัยนั้นที่เป็นรองเท้าบาสแล้วมีสายคาดอย่างเงี้ยเท่สัส
อ่า โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
เท่สัสเลย ซึ่งยุคนี้ไม่ค่อยเห็น
ใช่
นะครับคราวนี้เขาเอากลับมาเนี่ยให้น้องๆได้ใส่แนวนี้กัน
เออ
เรียกได้ว่าแบบอันนี้ผมชอบมากตรงจุดนี้นะดีไซน์สวยมากแล้วคู่สีขาวดำทอง
โคตรพรีเมียม
โคตรพรีเมียมหรูมากนะครับตรงนี้คือแบบเป็นจุดเด่นเลย คราวนี้พูดถึงเรื่องของวัสดุ
อ่า ครับ
ที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นหนังไง
อืม
หนังสังเคราะห์นี่แหละ
เหมือน Air Force One อะ
นะครับ แต่ว่า
เหมือนมาก
เขามีการเล่นลูกเล่น
เออ
คือไม่ใช่หนังเพียวๆจบ
อ่า
เขาทำเป็นหลาย layer
ใช่
เช่นดูโลโก้ตรง Peak เนี่ยสามเหลี่ยมก็เป็นหนังสามเหลี่ยม
มีชิ้นหนึ่งมาแปะ
นะ ตรงชิ้นข้างๆนี่ก็มีปีกทำเป็นปีกออกมานะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มี layer ซ้อนกันหลายอันนะครับเนี่ยตรงส้นตรงอะไร
ใช่ ก็มี
คือทำให้รองเท้ามันไม่ดูเรียบจนเกินไปดูมีอะไรมากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งการดีไซน์แบบนี้ผมเรียกได้ว่าโอ้โห ผมให้10เต็มนะ
ความแฟชั่นนี่คือเต็มร้อยนะ
มันไม่ต้องหวือหวามากเฮียแต่ว่ามันลงตัวสุดๆเรียบหรูดูดี
ใช่ใช่ใช่ เรียบหรูดูดี อืม
นะครับเนี่ยแล้วก็โลโก้อันทรงพลังเนี่ย illslick
ตรงนี้เท่าไม่เท่าไหร่นะพี่เอกเฮียชอบตรงนี้ว่ะ
มีพี่อิวไงเลส
โอ้โหตรงนี้แม่งโคตรเท่อะ
มีชูเลส
โคตรเท่เลยอ่ะ
นะเขียนชื่อพี่อิวอยู่คือสุดยอดสวยมากสวยมากนะครับตอนนี้คือแบบโอเคเลยคราวนี้
อืม
ไอ้ความสวยงามก็เรื่องหนึ่งเฮีย
ครับ
แต่การใช้งานล่ะ
เออ
เฮียมักจะเคยได้ยินคำนี้อยากหล่อ
ครับ
อยากเท่
แต่ต้องทนเจ็บ
ต้องอดทน
ต้องอดทน
เกิดจากอะไรเฮียพวกจอแดนเลโทอ่ะ
หน้ามันบีบบ้าง
แข็งโป๊กบ้าง
เลียวบ้าง
จะใส่ต้องอดทนจะหล่อต้องอดทน
อ่า
อันนี้หล่อเท่ไม่ต้องทนไง
แบบสบาย
ใส่นอนได้เลย
เอา
ไม่บีบ
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่กัด
แต่ความรู้สึกเฮียคือมันเบาอ่ะแค่มันเบามันก็รู้สึกได้ใจไปแล้วเกินครึ่งนะพี่
มันเบาเบาเลยเฮีย
เบา เบาเบามาก
ถ้าใครเคยใส่ Air Force จะรู้ว่าน้ำหนักมันจะ
ด้วยความที่ Air Force มันเอาเทคโนโลยีตั้งแต่ดั้งเดิมไง
เออ
เราก็ว่ากันไม่ได้
มันจะหนักๆแข็งๆ
เออแต่อันนี้คือพัฒนามาจนแบบเขาเลือกสิ่งที่
ใช่
ปัจจุบันนี้มันเหมาะสมอ่ะ
ผมกดโฟมให้ดู
คือแม่งโคตรนิ่มอ่ะ
เนี่ย
นิ่มแบบ
คือโฟมมันแบบ
นิ่มมากอ่ะ
คือตัวนี้มันไม่ได้เขียนไว้นะว่าเป็นไทชิหรือเปล่าแต่ feel ที่ผมเคยใส่ไทชิมาผมมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นไทน่าจะเป็นไทชิ
อืม คล้ายมาก อืม
คือเป็นโฟมที่นุ่มมาก
อืม
และเบามากๆนะครับเนี่ยดูดอกพื้นเนี่ย
อืม
ลาย traction
คุ้นคุ้น
มันไม่มียางอ่ะ
อืม
มันไม่มียางแบบ outdoor rubber
ครับ
คือถ้าไปใส่เล่นบาสนี่พังบอกเลยพังแน่นอน
เรียบร้อย
แต่ว่าอันนี้มันไม่ลื่นนะคือใส่ชีวิตประจำวันไม่ลื่นนะแล้วดอกลึกมาก
อืม ลายคุ้นไหม
ก็ Air Force แต่มันออกแบบต่างกันนิดหน่อย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
มีการทำอะไรที่มันต่างกันนิดหน่อย
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกว่ามันนุ่มตั้งแต่ล่างสุดยันข้างบนเลยนุ่มมากๆเบามากๆลดน้ำหนักขั้นสุด
อืม
เบาเนี่ยคือความประทับใจแรกเบาจริง
เบาจริง
สวมเข้าไปเฮีย
ครับ
นุ่ม
อ่า
นุ่มเลย
อ่า
พื้นนี่นุ่มมากคือถ้าคุณนึกถึงไอ้ Flow ของ Under Armour อะ
ครับ
พื้นมันจะเป็นแบบนั้นอะพื้นแบบ
อ่า
ชิ้นเดียวอะไม่มีดอกล่างอะเพราะนั้นความต่อเนื่องของ smooth การเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะดี
ครับ ครับ
นะครับแต่นี้บวกความนุ่มเข้ามาอีกนะเพราะนั้นนุ่มเบานุ่มมากๆทรง
อืม อืม
ไม่บีบเท้า
อ่าฮะ
หน้าเท้าใหญ่ นะครับตามสไตล์รองเท้าจีนรองเท้า Peak
อืม
หน้าเท้าไม่เรียวนะครับใส่แล้วค่อนข้างจะแบบค่อนข้างสบายถามว่าแล้วไซส์ต้องเลือกยังไง
เออ
ก็ตรงไซส์แบบนั้นแหละ
ครับ
หรือถ้าใครชอบความสบาย ก็ใส่หลวมไปสักเบอร์ก็ได้
อืม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้หลวมดีกว่า
ผมใส่หลวมไปเบอร์
เออใส่สบายกว่า
นะครับปกติ Peak ผมจะใส่ประมาณ45อะไรเงี้ย
ครับ
46จะหลวมนิดนึงซึ่งอันเนี้ยคู่นี้46 ผมใส่แล้วคือสบายเลยไม่ได้ไปใส่เล่นบาสไง
อืม ครับ
ใส่แบบใส่แม่งทั้งวันอ่ะ
อืม
ไม่บีบไม่กัดใส่ได้หมดเลยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียข้อหนึ่งคือด้วยวัสดุด้วยรูปทรง
อืม ครับ
การระบายอากาศมันเลยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ถ้าจะเห็นในวัสดุตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยโอเคเป็นผ้าตะข่ายที่มีรูค่อนข้างดีเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเจาะรูนิดหน่อย
ครับ
แต่ข้างๆไม่มีเลยนะ
แต่ถ้าเกิดเราใส่เดินชิวๆไม่ได้ใส่เล่นบาสเฮียมองว่าเหงื่อไม่ออกเยอะหรอกไม่น่ามีปัญหามากใช่
มันจะไม่ได้เหงื่อออกเยอะไง ซึ่งก็โอเค ใส่ถุงเท้าข้อสูงนะสวยๆ
อ่ะ
จริงๆมันในแพ็คของไอ iso god เนี่ยเขาจะมีถุงเท้าของเขาด้วย
ครึ่งแข้งหน่อยเนาะ
เฉพาะทางของเขาเลยมีดีไซน์
อ่าอ่า
iso god เขาเลยแต่พอดีพี่เอกไม่ได้สั่งมา
อ่า
ให้ดูแค่รองเท้านะครับ
ครับ
ครบชุดเรียกว่าครบชุดแล้วไปคอนเสิร์ตพี่อิวโอ้โห
ครับ เท่แน่นอน
พี่ อิว love เลย
love เลย
love เลยพวกมึงนี่แฟนคลับตัวยง
เวลาเชียร์นี่ไม่ต้องยกแขนขวานะให้ยกขาซ้ายขึ้นมา
ยกตีน ขึ้นมา
อ่ะตีไหมเขารู้
ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยสำหรับแฟนคลับ
เออ
illslick
อ่ะ
คือไม่มีไม่ได้
เอางี้พี่เอกเฮียเนี่ยไม่ได้ in deep กับ illslick เลยนะแต่เห็น
ครับ
เนี่ยตัวเป็นๆครั้งแรกเลยนะ
ครับ
แม่งอยากได้ว่ะ
สวยไง
เพราะมันเอาไงส่วนตัวเฮียนะลงตัวตรงที่ว่ามันเรียบหรู
เรียบหรูดูดี
ไม่เยอะ และเบา
ถูก เอางี้นะ
อ่า
3,500 ถือว่าถูก
ครับ
นะครับน้ำหนักเบาคือสุดยอดใส่นุ่มอีก
ครับ อ่า
สวยอีก
อ่า
ไม่รู้จะดียังไงแล้ว
ลงตัวแล้ว
คือดีที่สุดแล้ว
ใช่
แบรนด์ Peak ก็เหอะเปิดใจหน่อย
ครับ อืม
Peak ใส่ดีมากนะ
อืมใช่
น้องไม่ต้องไนกี้หรอก
ถูก
แล้วที่สำคัญมันคือ illslick ไง
ครับ
เนี่ยดีสุดแล้วเอามาอวดแค่นั้นแหละ
ก็เท่แล้ว เออ
นะเนี่ยคือแบบเจ๋งเจ๋งสัตว์
ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่รองเท้าบาสนะครับ
ไม่ใช่รองเท้าบาส
เป็นรองเท้าใส่เดินเล่นชิวๆไปดูคอนเสิร์ตพี่อิวได้
ใส่ on feet หล่อมากเนี่ยหล่อมาก
อ่า อ่า
วันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับใครสนใจก็ไปติดตามสั่งซื้อได้ทาง
ครับ
Peak Sport Thailand
อ่ะ
นี่เขาไม่ได้ให้ตังค์มาอวยนะผมเสียตังค์ซื้อเอง
อ่าของดีของดี
เพราะ ของมันดีของมันหล่อจริง
และอยากบอกต่อ
เลยอยากบอกต่อนะครับอ้าวขอบคุณสำหรับใครที่อยากให้เรา
อืม
review นะสปอนเซอร์เนี่ย
คอมเมนต์มา
ติดต่อมาได้
ส่งมาก็ได้
ส่งมาก็ได้
เออ
นะ
อืม
บวกตังค์หน่อยก็ดีนะ
ก็
คนต้องกินข้าว
ถ้ามาคุยกัน ถ้ามาคุยกัน
ต้องกินปิ้งย่าง
ถ้ามาคุยกัน
นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกับเอกอั๋น
อือฮึ
Channel TikTok IG มีครบ
มีครบหมดเลย
ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยดีว่ะ ไม่
ผมมาจากเด็กน้อยที่มีความ
ที่มีความฝัน
ไม่ใช่
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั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 น Channel